สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่แหละครับพี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง สร้างฝ้าก็ได้มาตีฝ้าครับภายนอก นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับขาวๆนี่พี่น้อง นี่ครับ อย่างงามเลยพี่น้องนี่ แต่ยังบ่เสร็จดีดอกครับช่างเพิ่นกำลังดำเนินการครับ ก็ได้เฮ็ดอยู่ครับแป๊บเดียวครับบ้านอีหล่าอย่างงามเลยครับพี่น้อง ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างทุกคนครับศรีสะเกษสร้างบ้าน นาย ชาแนล อัปเดตอยู่ตอนนี้ครับ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง ข่าวสารบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ การทำงานของช่างฝ้าเฮาได้ติดฝ้าภายนอก อย่างรวดเร็วเลยครับนี่ ต่อภายในก็สิเฮ็ดอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เพิ่นตีภายนอกก่อนครับพี่น้อง รอเบิ่งว่าบ้านอีหล่า งามส่ำใดครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งการทำงานครับของช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นี่ล่ะพี่น้อง ช่างเฮาครับ ทำงานอย่างรวดเร็วช่างฝ้าเฮา บ่ว่าช่างใดครับทำงาน เร็วทุกช่างครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนี่อย่างงามเลยครับนี่ ภายนอกก็ยังแล้ววัน หลายพี่น้อง ช่างก็ได้เฮ็ดขอบๆก่อน แล้วภายในค่อยเก็บรายละเอียดอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องค่อยเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่ง นะครับใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ช่างทุกคนครับนี่ เฮ็ดตีฝ้าภายนอกแล้วครับนี่ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ นะครับยิงฝ้าเสร็จแล้ว นะครับอย่างงามเลยพี่น้อง ช่างฝ้ากับเขามาครับมื้อนี้วันที่17ครับวันพฤหัสนะครับ เบิ่งการทำงานครับของช่าง นะครับ ติดทีละแผ่นพี่น้อง นี่แหละครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับมีความคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง นี่ครับ ทีมงานเฮาครับบ่ว่าช่างใดครับจะทำงานเร็วทุกช่างครับพี่น้อง ไปเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ช่างทุกคนครับ นี่ครับ ฝั่งข้างนี้ก็ใส่แล้วครับ นี่ ช่างฝ้าก็ได้ยิงใส่แล้ว แนมมาไกลๆ อย่างงามเลยพี่น้อง คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ล่ะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเฮา เดี๋ยวผมถ่ายความคืบหน้าให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ นี่แหละครับ ให้เบิ่งการทำงานครับของช่างเฮา เพิ่นจะคอยยิงฝ้าเรื่อยๆ พี่น้อง นี่ครับ ช่างบางส่วนก็คอยยิง เอาฝ้าใส่ปิดเรื่อยๆ พี่น้อง บ้านอีหล่าก็สิเห็นความเปลี่ยนแปลงขึ้นหลายครับ นะครับ เดี๋ยวปรับแสงให้พี่น้องได้เห็นครับ นี่ครับ ช่างเพิ่นทำงานพี่น้อง บรรยากาศ นี่ล่ะความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่ครับ ช่างเพิ่นก็ได้ยึดไว้กับผนังครับนี่ นี่ครับ ได้ยิงน็อตไว้พี่น้อง ยึดไว้เพื่อความแข็งแรงครับ นี่ครับ ช่างมันก็คอยยิงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวภายในรอติดตามอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เราให้เพิ่นเฮ็ดภายนอกก่อนครับ ช่างเพิ่นเฮ็ดภายนอกก่อนครับ
72 เต็มบ้านเลย ฮะ เพิ่มไหมเนี่ย
นี่แหละครับช่างมันก็ได้ทำงานไปเรื่อยๆพี่น้อง หลังจากให้ได้เบิ่งการทำงานครับของช่างฝ้า เดี๋ยวมาเบิ่งภายในกันครับนี่ อันนี้ภายในครัวครับห้องครัวเฮาอย่างใหญ่พี่น้อง พี่น้องว่า ทางลงบันไดข้างหลังบ่สาบบ่ครับสาบเด้ครับพี่น้องแต่ตอนนี้ช่างเพิ่นบ่ได้สาบดอกครับ เพิ่นสิรอสาบอีกรอบหนึ่งพี่น้องรอติดตาม ตอนนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเห็นความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ไปเรื่อยๆอันนี้ก็บันไดครับเพิ่นเฮ็ดเมื่อวานนี้เทแล้วเมื่อวาน เสร็จเรียบร้อยครับ นี่แหละครับแห้งเลยครับนี่พี่น้องเหยียบขึ้นได้แล้ว ทางขึ้นบันไดหลังครัวครับ นี่ครับ ความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับนี่ ช่างทำงานครับ ทำงานเร็วทุกช่างครับ บ่ว่าแต่ช่างฉาบช่างก่อครับพี่น้อง ช่างฝ้าเฮาทำงาน เร็วคือกันครับ ช่างเพิ่นสิยิงภายนอกก่อนครับ เดี๋ยวภายในค่อยเฮ็ดอีกรอบหนึ่งพี่น้อง รอติดตามครับ ความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ พี่น้องก็สิได้เห็นความเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ช่างฝ้าก็ได้เข้ามาอยู่ครับ ความเปลี่ยนแปลงสิได้เห็นเรื่อยๆครับ นี่แหละครับพี่น้องแผ่น ฝ้าข้างนอกครับนี่ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศการทำงานครับของช่างศรีสะเกษสร้างบ้านพี่น้อง บ่ว่าแต่ช่างใดครับทำงานอย่างเร็วคือกันพี่น้อง รวดเร็วทันใจครับ อันนี้เป็นภายในห้องข้างล่างครับ นี่ ห้องข้างล่าง ห้องแม่หน่อยครับ ห้องนี้ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างพี่น้อง เพราะว่าแต่ช่างใดก็ทำงานเร็วคือกันหมด สุดยอดครับ ช่างศรีสะเกษสร้างบ้านเฮา คลิปนี้ผมก็สิลาพี่น้องไปก่อน มีหยังให้อัปเดตความคืบหน้า เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึง ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ